นอกจากตู้บุญเติมจะเป็นผู้นำในการให้บริการออนไลน์ด้านเติมเงินมือถือทุกระบบแล้ว บุญเติมยังเป็นผู้ให้บริการรายแรกในการเติมเกมออนไลน์อีกด้วย โดยได้เลือกสรรเกมต่างๆ ที่อยู่ในกระแสความนิยม และทยอยเพิ่มเกมให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อความสะดวกของลูกค้าในการเติมเกมได้ทุกที่ทุกเวลา และเป็นส่วนตัว โดยลูกค้าจะได้รับรหัสเติมเกมทาง เอส เอ็ม เอส และหากเกิดปัญหาเรามีศูนย์บุญเติม โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เก้า แปด ห้า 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 ที่จะคอยช่วยแก้ไขปัญหาให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยในปัจจุบันบุญเติมมียอดเติมเกมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี เอ็ม เป ก็เป็นอีกหนึ่งในพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญของบุญเติมที่ได้พัฒนาระบบเติมเกมออนไลน์มาร่วมกัน
ในส่วนของลูกค้านะครับก็ ไปที่ตู้บุญเติมเนี่ยสามารถที่จะใช้บริการในส่วนของทั้งเติมเงินหรือว่าเติมเกมหรือว่าจ่ายค่าสินค้าอื่นๆนะครับหมายถึงเรียกว่าสามารถที่จะทำ self-service ด้วยตัวเองได้ แล้วก็ตู้บุญเติมเนี่ยหาง่ายนะครับ คุณเดินเข้าไปแล้วคุณก็จะได้รับความสะดวกจากการใช้บริการ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการเติมเงินปุ๊บก็จะได้ทันทีเลย หรือว่าซื้อเกมเนี่ยตัวรหัสของการเติมเกมก็จะส่งเข้ามาที่ เอส เอ็ม เอส คุณสามารถที่จะนำไปใช้ได้ตลอดเวลา เวลาที่ เอ็ม เป เรามีบริการใหม่ๆเนี่ยเราคิดค้นอะไรให้กับ ตัวลูกค้าเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเริ่มกับบุญเติมได้เป็นรายแรก เพราะว่าแนวทางการพัฒนาเนี่ยจะง่ายแล้วก็มีความคล่องตัวมากกว่า อีกทั้งตัวประสิทธิภาพของตู้เอง แล้วก็การกระจายตัวของตู้เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าถ้าเรามีบริการใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มกับบุญเติมเป็นรายแรก
สนับสนุนโดยบริษัทฟอร์สคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน